คนาราศีมีน ชาวมีนครับ มีนดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าเรือนพันธุ 15 มิถุนายนจนถึง 17 กรกฎาคม ได้ตำแหน่งราชาโชค เรื่องดีคืออะไร เรื่องดีเนี่ยต้องบอกว่า มีนมีโอกาสได้โชคจากญาติ หรือได้โชคจากเรื่องบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เพราะพันธุแปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ญาติมิตรนะครับ นี่บางคนขายบ้านขายรถได้บางคนได้ซื้อบ้านได้ซื้อรถใครทำอาชีพเกี่ยวกับบ้านกับรถกับที่ดินกับคอนโดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองได้ความสำเร็จกลับมาใครทำอาชีพกับญาติก็มีเกณฑ์ที่ดีญาติแนะนำสิ่งดีๆให้อะไรต่างๆตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าในเรือนพันธุเสี่ยงโชคตัวเลขก็เกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถเลขที่ดินพวกนี้แหละนะครับจะมีโชคในช่วง 15 มิถุ